สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้แนนซี่จะพาย่างไปกินกาแฟเนาะจ้ะเนาะ เห็น ไฟรถแวบๆบ่จ้ะ แนนซี่จะย่างไวจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่า ไปรับเด็กน้อยนักเรียนนำนะจ้ะ อัน เพื่อนบ้านเพิ่นฝากไปรับลูกเพิ่นให้นะจ้ะมื้อนี้ สี่โมงยี่สิบจ้ะรถนักเรียนมาส่งอยู่ปลายรถเมล์เนาะจ้ะเนาะ ย่างไปกับประมาณ ห้านาทีเนาะจ้ะจากบ้านแนนซี่ไป แนนซี่จะบ่สามารถถ่ายรูป เด็กน้อยนักเรียนให้เบิ่งนำเด้อจ้ะ แต่ว่าแนนซี่จะแวะเข้าไปกินกาแฟถ่าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ วิดีโอชัดแน่จักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าย่างไวจ้ะ อากาศมื้อนี้ก็บ่มีแดดจ้ะ ตอนเช้ามีแดดอยู่แนนซี่ออกไปสวน ปั่นจักรยานได้ไปแป๊บเดียวแดดหายจ้ะ ยังหนาวเลยมื้อนี้ หอนาฬิกาหม้องนักเรียน หม้องแนนซี่เคยมาเรียนเนาะจ้ะ ตั้งแต่ปีแรก หลังจากหั้นก็บ่ หลังจากโคโรนาไวรัสก็บ่มีอีกเลยจ้ะ อ้ายรถนักเรียนมาแล้วจ้ะ แนนซี่ฮอดบ่เนาะ